งูสวัดขึ้นตานะจะทำให้ตาบอดได้เนี่ยเดี๋ยววันนี้อธิบายกันให้ฟังนะครับ ทุกๆคนที่ฟังอยู่นะครับ ถ้าคุณเคยเป็นอีสุกอีใสจะมีความเสี่ยงงูสวัดทุกๆคน โดยเฉพาะวันเวลาที่คุณมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นนอนน้อยติดกัน ไม่ว่าจะกินอาหารที่ไม่ค่อยโอเค หรือว่าสูบบุหรี่เยอะๆ แล้วก็ทำงานหนักจะมีลักษณะของภูมิคุ้มกันต่ำทำให้ไวรัสเจ้าพวกนี้ที่อยู่ตามปมประสาทของร่างกายที่เป็นมาตั้งแต่ตอนเราเป็นอีสุกอีใสออกมาแพร่กระจายได้ ก็มักจะมาด้วยเรื่องของตุ่มน้ำใสๆขึ้นตามตัว แล้วก็มีไข้เล็กๆน้อยๆใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็หายไป แต่ว่าอย่างในเคสนี้เนี่ยมีตุ่มน้ำใสๆขึ้นบริเวณหน้า แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการที่การมองไม่เห็น เป็นเรื่องของการที่เส้นประสาทเนี่ยมันอักเสบ และทำให้เกิดเรื่องของงูสวัดขึ้นตา เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกทุกๆคนนะครับ ใครเองที่เคยติดโรคอีสุกอีใสมาแล้ว เราจะมีเชื้อตัวนี้อยู่ในปมประสาทของเรา และถ้าเรานอนน้อย ถ้าเราร่างกายไม่แข็งแรงจะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของงูสวัดขึ้นตาได้ บางคนรุนแรงหนักมากเข้าระบบสมอง กลายเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ คนที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผมแนะนำฉีดวัคซีนงูสวัดปัจจุบันเรามีวัคซีนป้องกันการเกิดโรคนี้เนี่ยได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ถามได้ ส่วนคนที่อายุไม่ถึง ห้าสิบ ปีนะครับ แต่ว่าอยากฉีดเนี่ย inbox มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งให้ว่าใครบ้างที่สามารถฉีดได้ และก็ใครบ้างที่ควรฉีด